พาดคือคักแต่พ่อ แปดโต้ว่ามันนี่
แปดตัวตัวสุดท้ายนี่หมื่นห้าพันหกร้อย สินำเอาเงินกันแล้วตัวแม่
ตัวเถิกตัวแม่ อืม
ตัวแม่น้อย
ขายแปดตัว
ครับ
โอ้ย
ตัวของเจ้าก็ขายสองหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย
กลัว
ห้องสามพันลงมาสามพันห้า เออเนาะนี่
สุดยอดเลย
สิไปเอาเงินตัวสุดท้ายก็แล้วจบเนาะพ่อใหญ่เนาะนี่ตัวสุดท้าย
ปรมาจารย์ ขายควาย
ครับพ่อใหญ่แต่ขายควายถือ
ของแท้
ควายถือควายงาม
สุดยอดเลยพ่ออ้าวมันมันพ่อ
พ่อใหญ่แต่ควายถือเออโอเคโอเค
ยอดเลย
พ่อใหญ่แต่
โอ้อันอันอัน Sutthiwat Farm มาผู้ซื้อขายหมื่นเจ็ดร้อยผมบ่ขายผมขายแปดพันซื่อๆนี่เออ
เก้าพัน นั่นแห้งถือก็ ที่แรกว่ามันเก้าพันไว้ตัวนี้ ให้แปดพันเลย ปาดขายเราบ่พ่อนี่
ขายอยู่นี่
สิขายเดียวนี่ หมอขายหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดร้อยบ่ขาย ที่แรกว่ามันเก้าพันบ่แมนแปดพัน รุ่น
แปดพันน้ำมันน้ำสามยังว่าต่ออีกอยู่นั่น
รุ่นไพ่เซ่นี่ก็กำลังนับเงินกันอยู่ กำลังแบ่งปัน หมื่นเจ็ดบ่ขายเก้าพันบ่ขาย ขายแปดพัน เฮาผสมพร้อมเฮาก็ขายพร้อม
ครับเอามาขายให้ไทบ้านครับอ่าอยาก
สมแล้วบ่อ้าย
ครับยั่งครับเป็นกล้วยแม่สาวครับแบบว่าไปสมกล้วยให้เพิ่นนะครับแล้วก็ซื้อมาน้ำเกษตรกรเพื่อให้เพิ่นได้เงินนำเฮาซื้อน้ำเฮาก็สมน้ำนะครับเฮ็ดให้มันกว้างขึ้นนะครับ
อืม ตัวนี้เฮาก็สมเองบ่นี่
บ่ครับบ่ซื้อเพิ่นมาครับซื้อเพิ่นมา
ตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ก็สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าร้อย
ครับผม
นะ
สองหมื่นห้าพันครับ
เอาอีก ลงมุมเลยดิ
ไปผสมไว้ซื้อให้เทศบาลน้ำมานะครับก็ได้หมุนน้ำกัน
ลงมุม สองหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ ตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับวันพุธที่สิบเก้า มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเมื่อนี้ สำหรับท่านที่ตามหาควายไปเลี้ยงครับคือหูราคากลางปัจจุบันเด้อครับพี่น้องฝากคอมเมนต์ที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เอาไปชมราคาควายล่าสุดกันครับไปครับ ตัวทองเรียบร้อยประกันทองได้
ประกันทองครับ
ปาดนี่ครับ แม่เผือกครับไปตรวจทองมาเรียบร้อยประกันท้องได้นะครับตรวจท้องแล้ว ค่าตรวจอยู่ในตลาดก็จะประมาณห้าร้อยนะครับผม ค่าตรวจตลาดวลินมีเครื่องสั่งมีเครื่องตรวจให้ แม่นี่ครับแม่ทอง
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ประกันท้องจักเดือนครับเพิ่นว่าหั่น
หกเดือน
หกเดือนแล้ว
หกเดือนขึ้นครับ
ครับผมนี่ครับแม่เผือกหางยาวดีเบื้องหน้าตาตัวนี้เป็นควายทองประกันทองเลยพี่น้องส่วนสูงร้อยสามสิบกว่าสามสิบห้า ในเรื่องความยาวนี่ครับเบิ้งได้เบิ้งเบิ้งถ่ายเบิ้งอย่างพ่วงหางดี ประกันทองประมาณหกเดือนเปิดราคาไว้
เปิดราคาให้พี่น้องเปิดไปฝาก แบ่งกันไปครับสามสิบห้าครับ
สามสิบ ห้าสามหมื่นห้า ตัวนี้ประกันท้องนะครับผมตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว เมืองแข้งขาเกือบเรียบประกันท้องหกเดือน ของแท้ครับตัวนี้ เมืองพ่วงหางเมืองไทยอันนี้ไพ่มักสายเผือกครับ เอาไปเพี้ยนเอาไปอนุรักษ์ไว้ต่อรองได้เหมือนเดิมครับผมนี่หน้าตา นี่ครับแม่เผือก อ้าวไพ่มักควายทองครับตัวนี้ทองแก่ๆหกเดือน นี่ครับตัวที่หนึ่งพวกนี้แม่นี่ครับนี่
แม่นครับแม่
ตัวนี้ใช่ป่ะครับ
ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อย
ตัวนี้สองหมื่นพันครับ
ตัวนี้สองหมื่นพัน สายเผือก สายเผือก เบื้องท้าย ตัวนี้ตัวแม่ตัวนั้นตัวเถิกครับ ส่วนสูงสูสีกันครับประมาณร้อยสามสิบ ตัวไหนอีกครับบัดนี้ แม่ใหญ่นี่บ่บาดนี้ รายละเอียดก็โทรมาถามเจ้าของมาอีก
ว่านาจะโดนครับก็ได้กินน่องตัวนี้
ฮะตัวนี้กินน่องแบบไว้ๆบ่
ครับ ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ไผมักกินน่องด่วนๆบ่โดน
บ่โดนครับตัวนี้เราประกันให้เลย
ปาดหางมาแม่นมา เบิ่งหาง
ว่านาจะเกินอีกเดือนหนึ่งผมก็เหลืออีกประมาณครึ่งเดือน
เปิดราคาไว้
สามสิบสองครับตัวนี้
สามหมื่นสอง
เปิดโปรหลาย
ทองแก่ๆตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าได้อยู่ครับตัวนี้ สามห้าขึ้นอยู่
บ่อยู่แล้วครับตัวนี้
สามห้าบ่อยู่เบิ่งทองครับตัวนี้ทองแก่ๆทองแก่ๆเลยพร้อมกินน่องมันนะตัวนี้ นี่เงยหน้าขึ้นนี่ละนี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้บอกเผาใหญ่แห้ง บอกเผาบอกเผา หน้าตา ตัวนี้ท้องแก่ครับตาแต้มแก้มแจ่มดีรอบที่ตั้งให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ โครงสร้าง ตอนซ่อนแต่หางครับ คุณครับหางคุณ โหดแห้งเอาเอาไปพัฒนาต่อเอา <laughs> เบอร์ไหนครับเบอร์โทรเฮา
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสาม
ครับผมโทรหาได้ครับ
โทรหาได้นะผมนี่ นี่ครับเบื้องโครงสร้าง เอานี่แหละครับใครอยากได้ของแท้ๆ เอา เสี้ยนใหญ่ตัวนั้นเอา ของแท้ตัวนี้ โอ้เสี้ยนใหญ่มาก สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ของแท้ตัวนี้
ครับ
อืม
สมน้ำผมมาขายให้เทบานน้ำครับผม
เขาฝากขาย
ครับ
เฮาผสมพร้อมเฮาก็ขายพร้อม
ครับเอามาขายให้เทบานครับอ่าอยาก
สมแล้วบ่อ้าย
ครับย่างครับเป็นกล้วยแม่สาวครับ แบบว่าไปสมกล้วยให้เพิ่นนะครับแล้วก็ซื้อมาน้ำเกษตรกรเพื่อให้เพิ่นได้เงินน้ำเฮาซื้อน้ำเฮาก็สมน้ำนะครับเฮ็ดให้มันกว้างขึ้นนะครับ
อืม ตัวนี้เฮาก็สมเองบ่นี่
บ่ครับบ่ซื้อเพิ่นมาครับซื้อเพิ่นมา
สองสาว
ครับผม
อ้าวเบิ่งควายต่อครับบัดนี้
ครับ
สร้างสีสัน เบิ่งหน้าตา
เอ่อ
สองสาวครับเอาตัวนี้ก่อนเจ้าบาทครับ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับผม
สองหมื่นเจ็ดห้องไว้เนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับสองหมื่นเจ็ดครับ
โอ้ ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดห้วยคือยางห่าวดีแท้
ครับผม ท้องท้องเอ่อลูกพ่อบ้านๆเฮานี่แหละครับผม
ราคาห้องไว้ ครับผมตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ก็สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าร้อย
ครับผม
นะ
สองหมื่นห้าพันครับ
เอาอีกแล้ว ลงมุมเลยดิ
ไปผสมไว้ซื้อให้เทศบาลน้ำมานะครับก็ได้หมุนน้ำกัน
สองหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบื้องหน้าตา ตอกลักเลยสองหมื่นห้าตอกลักก่อนนะ เดี๋ยวเบื้องลำตัวสมบูรณ์ดีครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบครับแต่ละตัวเนี่ยเบื้องท้าย เบื้องท้ายเบื้องดาครับ สองหมื่นห้าสองหมื่นเจ็ด
ครับผม
โครงสร้างดีครับแต่ละตัว
สมน้ำครับสมน้ำ
สมน้ำพร้อมโอ้
สมน้ำแล้วก็ซื้อซื้อให้เทศบาลน้ำครับ
ครับสมแม่มันเอาหลุมมาขายสิบ่
ครับผมพอเทศบาลจังสีเพิ่นให้มาขายให้ก็ซื้อมาขายให้เพิ่นครับผม
อืม ครับผมโอ้
ซอยกันครับซอยกันดันขึ้นครับ
ซอยกันดันราคาขึ้นซอยกัน
ครับผม
ค่อยได้แบ่งกันแบ่งไปเลี้ยงเนาะช่วงนี้
แมนครับแมน แมนสมไว้บ่ซื้อมันก็ล่นนะครับเอามาขายให้กันครับ
นี่ครับ ครับ
เบอร์โทรกับศูนย์เก้าสี่สามหก
ศูนย์เก้าสี่
ครับสามหกเก้า
สามหกเก้า
แปดห้าสองเก้า
แปดห้า
สองเก้าครับผมอยากสมโตกล้วยกับบิ๊กบนกับนินมงคลนะครับฝากน้ำครับพี่น้องบ้านเฮาครับ
สองเก้า พร้อมใส่งาน
พร้อมใส่งานครับตัวนี้ก็ซื้อซอยไทยบ้านครับอุดหนุนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อธรรมะก็โทษได้ครับผม
ครับผม สองหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับผม
อ้าวมันมันครับ
ครับครับ
นี่ครับ ของเซียนคมเมืองอุบลเฮา นี่สองหมื่นกว่าบาทครับราคาเกษตรกรจับใบได้
ครับ
อ้าวมันมันครับ อ้าวใครกำลังตามหา เด็กชาย ประมาณร้อยสี่สิบครับโอ้โครงสร้างดีเนาะ โครงสร้างดีเกือบเรียบดี นิ่งไว้บักลานิ่งไว้เดี๋ยวบังหน้าตา สองหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ฟังบ่ผิดครับ เบิ่งเอาหน้าตาแข้งขาเกือบเรียบ พ่อได้เลี้ยงอยู่ดอกขั้นผู้อยากเลี้ยง อันนี้ราคาห้องไว้ซื้อดอก
ต่อได้ครับ
พ่อได้แบ่งปันกันไปเลี้ยง
ปล่อยสิเขาสอง
ก็ตามอายุตามสภาพเพื่อนนะครับผม
แม่นครับแม่น
นี่ครับต้นโตก็ถือว่า พอเพี้ยนนะอยู่ดอกเพื่อมันขึ้นราคาอีกก็สิได้อยู่ เป็นได้ใหญ่อยู่ครับแบบนี้ นี่ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหยังอันนี้สายเถิกเลยพี่น้อง ประมาณสองปีเอ้า ผีเสื้อกับบินมาหาอีก ถ่ายดีใส่ได้ขาดน้ำเลี้ยงเอาเอาไปเติมเอา สองปี นี่ครับเอาเบอร์โทรไปไอ้
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
หนึ่งสามหกเก้าครับ
หนึ่งสามหกเก้า
ครับผม
กล้วยกับสองปีเนาะ
ครับสองปี
ประมาณนี้แต่ได้โครงสร้างดีสูงร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อย
อ้าวนี่ละ
ตลาดอ่อนเนี่ย
อ่อนเนาะมันนี้เนาะ
โอ้มีผู้ซื้อเลย
มือนี้อ่อนแน่จักหน่อยครับมือนี้ ตามกลไกเพิ่นเอาสู่ไปก่อนช่วงนี้ใกล้แล้วละ อืมแม่สาวน้อยครับรุ่นนี้ ห้องไว้จักบาท แปดพันห้าร้อยห้องไว้ นี่ครับแม่สาวน้อยแจมแจม แปดพันห้าร้อย มีตัวเดียวนี่บ่ ห่วย บ่พ่อแขวกันเลยแนวนี้มีบ่คู่แขวครับมีตัวเดียว เอาเอาเบอร์โทรไปก่อนสันจักหน่อย มีบ่ ศูนย์เก้าสาม สี่สามหนึ่ง หกหนึ่งศูนย์เก้า มีตัวเดียวนี่ล่ะบ่คู่แขวกับไหนดอกครับ อาจจะบ่ทันเพิ่นเด้อพี่น้องก็แต่ว่าก็ทิ้งเบอร์โทรไปให้ซื่อๆนะผมเพราะมันมีตัวเดียว
เอาเบิ่งสิบอกพี่น้องทั้งบ้านก็ซื้อยากแต่ควาย
อ้าวว่าให้ฟังแหน่เป็นยังไง
ควายนี่ผมซื้อมาสามหมื่นสองครับ
ซื้อมาถือแท้เป็นยังไง
บัตรผมขายผมได้ขายสามหมื่นครับ
เอ้ากำไรสองร้อย
กำไรสองพันครับ
เจ้าสิเมื่อบ้านมั้นี่
แล้วเขาคอกครับ
เมียด่าแล้วกันนะ สิเมื่อบ่
ถ้าก็จะเมียบูหูน้ำครับ
เออเออเออมาเปิดเบิ่ง
บ่เอาเมื่อ
เปิดเพิ่นไล่สดเบิ่งนี่เรียบร้อยแล้วเจ้า
เบิ่งนะครับตลาดง้อกล้วยเฮาไปกับปากว่าแต่ราคาดี
เอ้า
นายห้อยสิใต้เบิดที่จากกันได้เป็นแนวนี่
ซื้อสามหมื่นสอง
มาขายสามหมื่นครับ
พอขายเวิดปี
พ่อขายเบิร์ดพี่ว่าสัตว์
ไปย่างเรื่องอีละแม่กับลูก
แม่กับลูกครับ
อาจจะรุ่นสงครามโลกเวียดนามมาครับไปเดินนี่ละเดิน <laughs> เอาไอเลยบัดนี้ <laughs> บอกว่าเศร้าไอเลย แม่กับลูกแต่ลูกเธอกับอ่ะตามสภาพครับ
ที่ฉีดก่อนได้ก็บ่เปิดมันจะเบิดก่อนได้ดิพ่อจะแต่พ่อจะแต่ควายถูก สองหมื่นห้าพันอยากต่อรองไร
อยาก อยากก็คือบ่พ่อ
อยาก
เขาให้ไลฟ์ไปไหนแล้ว
เขาก็ให้สองหมื่นนี่แล้ว
สองอยากได้ไลฟ์ก็นั่นอยู่จักหน่อย
เออ เออ
อยากได้ไลฟ์ก็นั่นจักหน่อยอยู่
เอาลงมาสามพันห้าพระจะเอาเอาสองหมื่นสามพันห้า
นี่สองหมื่นสามเอาโหลดเพิ่นว่า
เออห้องหาพันนี่นี่
ห้องไว้ห้าพัน
รถไปก้อนตัวเพชร
บ่ต้องต่อยากโหลดก่อนโหลด
เราไปสอง ขายของเจ้าสองตัว
สองหมื่นห้าเหลือสองหมื่นสาม อืมต่อให้โหลด
ถูกต้อง
สองหมื่นสองก็บ่ได้อีก
โอ้
<laughs> ต่อให้ก่อน
ขั้นใดกระชุนนะ ไม่ห่างไม่ไม้ผลจะขี่รถหายไว้ว่า
โอ้ ไม่ห่างไม่หมายยังดีรถให้
เออ
สูงกับประมาณร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับตัวนี้เกือบท่วมหัวพ่อใหญ่แตะ
เออขั้นขั้นบ่สองบ่รถผู้ชายคือกัน ผู้ชายรถยาก
ผู้ใส่รถให้ยากอยู่
ผู้หญิงรถไปได้จักหน่อย
ห่วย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  <laughs> ไม่ยิงรถหน่อยหน่อยยังหน่อย
เออ ผู้หญิงเขาจะต่อเก่งก็เลยรถไว้
บ่
เออฟังกะคัก
แม่นบ่ <laughs> มันอย่างอื่น
คันผู้ชายตัวรถยากได้จักหน่อยแล้วนายกเนาะเออนายกได้น่ะ
<laughs> นายก
นายกศรีสะเกษ
อืม
นายกตำบลยังหลงน่ะ
โอ้ เอาเอาบ่โทรไปอีก
อุ้ยก็มึงคักๆในขั้วจะผ่านได้เบอร์โทรเนี่ยศูนย์แปดหก
บ่ ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
พอแต่ควายถือโคตรโก้ดิควายงามควายถือเลย
ห่วยควายโก้ควายโก้พร้อมโคตรโก้พร้อม
เขาก็ได้ขายหกตัว
ปาด
แล้วอีกสองตัวแม่ลูกกับว่ามีกระเซ้า
โอ
กระเบิด้
ย
พอจะแต่
ขายมือละหกเจ็ดตัว
ขายยากแน่มั้งนี่
แม่นบ่ครับ
แม่มันก็บ่ขายมันก็จะขาย
คนน้อยบ่
เขาผู้ซื้อได้อยู่มันซื้อมาแพงมันก็เลยขายได้น้อยเออขายขายขายยากราคาราคาแพงเออคัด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 ซื้อมาสองหมื่นสิแต่ขายไปอยู่
อืมราคา สูงยังหน่อย นี่ครับแข้งขา ครับ
มันถึงมาศูนย์เลยจักน้อย
ครับ
คือเวลาพูดท้าย
ฮะ เออเออเออ
มันจะแต่ควายถึง
อ้าวนี่ละห้องเมแต่
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ
แม่สาวหัวเนาะ
แม่น
ว่าเบิ่งสิบอกพี่น้องทั้งบ้านก็ซื้อยากแต่ควาย
อ้าวว่าให้ฟังแน่เป็นยังไง
ควายนี่ผมซื้อมาสามหมื่นสองครับ
ซื้อมาถือเนี่ย
เฮ็ดจังไดบ้านนี่
บัตรผมขายผมได้ขายสามหมื่นครับ
เป็นยังไง เอ้ากำไรสองร้อย
กำไรสองพันครับ
เจ้าสิเมื่อบ้านบ่นี่
แล้วเขาคอกครับ
เมียด่าแล้วกันนะ สิเมื่อบ่
ถ้าก็จะเมียบูน้ำครับ
เออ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 เปิดเบิ่ง
บ่เอาเมื่อ
เปิดเพิ่นไล่สดเบิ่งนี่เรียบร้อยแล้วเจ้า
เบิ่งนะครับตลาดง้อกล้วยเฮาไผก็ปากว่าแต่ราคาดี
เอ้า
นายห้อยสิใต้เบิดที่จากกันได้เป็นแนวนี่
ซื้อสามหมื่นสอง
มาขายสามหมื่นครับ
พอขายเวิดปี
พ่อขายเบิร์ดพี่ว่าสัตว์ <laughs>
ไปย่างอีละแม่กับลูก
แม่กับลูกครับ
อาจจะรุ่นสงครามโลกเวียดนามมาครับไปเดินนี่ละเดิน <laughs> ไอเลยบัดนี้ <laughs> บอกว่าเศร้าไอเลย แม่กับลูกแต่ลูกเธอกับอ่ะตามสภาพครับ เออ ไม่ใช่ไหนล่ะพ่อบัดนี้ สวัสดีครับ แม่เดียว
มีเดียว
เขาให้ราคาเราพ่อแบบนี้สิ
บ่ทันใหายจังได
บอกห้องไว้จักบาทครับ
ห้องไว้สามหมื่นหก
ห้องไว้สามสิบหก
อืม
แม่เดียวครับแม่บักใหญ่คือกัน
แม่ท้อง
ท้องกี่เดือนละพ่อ
ท้องสี่เดือนกว่า
ท้องสี่เดือนกว่า ส่วนสูงกับประมาณร้อยสามสิบ
ต้นต้นนี่ละ
สามสิบน้อยๆนี่แหละครับแต่ว่ายาวดี
ยาว
ในความยาวความอ่างความท้อง ตัวนี้ท้องนะครับเด้อตัวนี้นี่ครับท้องพ่อโตนี่ครับ
แม่น
สมโตจริงมา
ครับ
อืมนี่ครับหน้าตาเอ้าห้องไว้สามหมื่น เท่าไหร่บอกสามหมื่นหก สามหมื่นหกพันห้องไว้ นี่ครับต้นโตเพิ่น เรียกว่าเบิ้งหางครับเบิ้งหาง หางยาวดีอยู่ พูด หาง เขาท่าอยู่ครับหางเพิ่นเอ้า เพื่อมีผู้มักสนใจครับฝากเบอร์โทรไว้อีกพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
หนึ่งสี่สามหก
หนึ่งสี่สามหกครับผมนี่หน้าตาเพิ่น เชื่องดีเขาเปิดดี เนี่ย <laughs> อย่ามาฝรั่งบ่อยๆเลย <laughs> เอานี่ครับมันมันพ่อ นี่ครับเตรียมตัวดีอยู่
สามหมื่นห้า
ทองคือกันครับตัวนี้สามสิบห้านี่ครับหน้าตา โอ้เข้าได้กี่คืนเลย <laughs> ตัวนี้ทองกี่เดือนนะพ่อ
ต้องไอ้สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าๆกันนะครับหน้าตา ครับผมอืมใครมาใครยังมาตัวทองอีกตัวหนึ่งได้ สี่เดือนกว่าๆสูงร้อยสามสิบคือกัน เบิ่งถ่ายเบิ่งนุ่ม อืม
ตรวจได้อยู่รอบรุ่น
โคนดี <laughs>
ลูกมันเข้าแยกไปจังว่ามันอยาก
อืมแยกลูกไปแล้วเหลือแต่แม่ท้อง ประมาณสี่เดือนสูงกับซูซี่กันครับประมาณร้อยสามสิบ เอาเบอร์โทรไปพ่อ
ครับศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหก นี่ครับ สามสิบห้าครับห้องไว้แต่ว่าอ่างดียาวดีคือกัน
แม่น
แต่ความอ่างความยาว ความท้องท้องตัวจริงคือกันบ่พ่ออืมนี่ครับผสมตัวจริง ใครอะไรก็โทรมายามเมืองครับท่านบ่ท่านบ่ท่านได้ขายก่อนนะครับผมตัวทองได้ เอานี่แหละครับ ราคาห้องนะครับผมต่อรองเอา อืมตัวนี้อยากเอาสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มองเอาเงิน เขาให้แล้วสามสิบสี่ ขาดทุน นี่ครับเบิ้งลำตัวเงาวๆขึ้นข้อจะรูเลยเงาวดีใหญ่เงาวส่วนสูงก็หนากับประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบพุ่นครับ สามสิบปลายๆนี่ครับตัวนี้ ใหญ่เงาวดีอายุก็ได้พร้อม นี่ครับ หน้าตาเพิ่น โอ้ อ้าวสามสิบเจ็ดอยากได้อีกตัวหนึ่งเหรอครับตัวนี้ดิ ตัวนี้อยากแค่บาทครับ อยากแค่บาท
ตัวนี้ว่าสี่พันสองตัวนี้
สี่สิบสอง มันเต็มดีมันซะ
อ้วน
อ้วนตุ๊บปุ๊พร้อมใส่งาน <laughs> นี่ครับตัวนี้ไฟมากกับ ต่อรองเอาอีก
บ่ต้องไปคุ้นอีก
ครับเต็มอัญญะเลยตัวนี้ ตัวนี้พร้อมใส่งาน ถ่ายเต็มข้อเต็มจุลูเลย สี่สิบสองตัวนี้สามสิบ สามสิบเจ็ดหาร้อยนะพ่อเนาะ เอาเบอร์โทรไปพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าแปดเจ็ด
สี่เก้าแปดเจ็ด
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้าซื้อก็ซื้อขายก็ขาย <laughs> เครื่องซื้อเครื่องขายครับผม
แม่น
เอาส่วนตะการหัวเนาะ
การ
ใครสนใจก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับผม ซื้อก็ขาย ขายก็ซื้อพร้อมมือกัน <laughs> นี่ครับบรรยากาศส่วนซ้ายเถิกครับตัวนี้ คือเวียดเฮ็ดเวียกอีกว่าซั่นว่า เวียด เฮ็ด
ขายขายขายกันเนี่ย
คนไทยง้อยเลยครับว่า <laughs> โอ้คักเลยใหญ่ๆนั่นหลายปานใดครับ
ห้องไว้แปดหมื่นห้า
ห้องแปดสิบห้าเข้าให้แล้ว
ให้เจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้าไก่กันเหรอตัวนี้ <laughs> ไก่กันไก่กันเติบอยู่ดิ
ไกลกันอยู่ครับ
ขั้นใดเจ็ดแปดนี่สูสี
ดีอยู่ครับ
อืมห้องไปแปดสิบห้าให้แล้วเจ็ดสิบห้า โอ้ยใหญ่แห้งครับ เมื่อมันสิบแปดตันพุ่นบ่นี่
คุณแล้วครับ
โอ้ย
แต่กันย้อนอาทิตย์ก่อนเล่นกันเสียเงินได้เก้าร้อย
ว่าตันได้เก้าร้อยสิบ่
แม่นครับ
อืม
การพนันกันเสียกันสนั่นอยู่ครับ
ครับ แต่ว่าจะได้ความยาวครับตัวนี้ความยาวความความเต็มเพิ่น เต็มจุลูเลยขึ้นข้อจุลูยาว สูงร้อยสี่สิบปลายๆพุ่นนะครับตัวนี้ใหญ่ยาวอลาดเลย อันนี้เป็นซ้ายเถิกซ้ายเหนือผ้าเบิงบรรยากาศนะครับผม มื้อนี้ก็สนุกอีกครับสนุกสนุกเลือก เฒ่าแก่เขาบ่หลายปานใดครับผม ก็พอได้เลือกกัน นายหอยง้อยเหงาอีกมื้อหนึ่ง ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศเด้อพี่น้อง ก็ บ่เท่าใดครับบรรยากาศเนาะมัน แม่ลูก ควายเผือก สามหมื่น
แปดพัน
แปดพันโมเมนสี่เนาะเรียกว่ามันสี่โมเมนครับสามหมื่นแปดพัน อันนี้แม่มันครับ สูงร้อยสามสิบ แม่เผือกเผือก
สามสิบกว่าอยู่หรอกแม่
นี่ครับ อันนี้สายเผือกครับบ่ค่อยเข้ามาเรื่อยนะครับผม อันนี้ไปหาควายเผือกเอาไปอนุรักษ์ไว้โอ้ดอกเขาคือไงดีแท้ โอ้เขาท่าตัวนี้ ลูกโต ตัวเถิก อันนี้ลูกตัวเถิกครับแต่ว่าดอกเขาใหญ่แห้ง ใหญ่เติบมันพอเดือนหรอพ่อหรือยักเดือน
เดือนนึงละ
ประมาณเดือน
ตัวท้อง
ครับผม
เบอร์โทรของเพิ่นนั่นโลด เออ
ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสามสามอันนี้แม่ลูก นะครับ แม่ลูกเผือก งามดีอยู่ครับตัวนี้เหมาะคือกัน อ้าว ไปหลุดมาอยากออกกล่องก่อนวะ ใช่ล่ะ ผู้ใดอยากออกกล่องก่อนวะ ตัวใดตัวนี้บ่ แจ้บาทละครับ
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ผู้สาวบ่ ผู้สาวเฒ่า แม่นบ่ อ้าวไปตามหาผู้สาวเฒ่าอยู่ <laughs> นี่ครับของแท้สองหมื่น สี่พันห้าร้อยนี่ครับรุ่นนี้รุ่นพิมพ์นิยมอีกแล้วครับหายากจักหน่อย นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องดาใคร ผู้สาวเฒ่ากันวะ เบื้องเอาเด้อพี่น้อง เขานี่เปิดดีแห้ง เบื้องเบื้องเบื้อง นิ่งไว้อีหลานิ่งไว้ยื้อซื้อยื้อติ้งอย่าปาก นี่ครับ <laughs> สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ใครอยากเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบบ่เกินนั่นเนาะ ตัวเดียวสุดท้าย
เนี่ยครับ
โอ้ ผสมหรอครับเรื่องไหน
เนี่ย
ว่าว่าคนไหม เอาเอาเบอร์โทรไว้เบอร์โทรเฮา
เบอร์โทรเจ๊
ชื่อเลยวะ
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
หนึ่งสองสี่สี่
หนึ่งสองสี่สี่อำเภอ
อำเภอตะการ
ตะการพืชผลนะครับเอ้าใครอยากได้แม่ห่างตัวนี้โทรมานะครับผมนี่แหละรูปล้อเฮา นี่ใครอยากได้แม่หมันมันวะ แจ็คตัวบาทได้ ตัวแจ็คบาท
สองหมื่นสองร้อย
ตัวนี้สองหมื่นก็อีกสองร้อย เอ้าใครอยากได้ เกือบแจ็คยี่ห้อยังระเบิ้งเอา สองหมื่นก็อีกสองร้อย ของแท้
ว่าพ่อมึง
เบิ้งไทยเบิ้งดาก
ไม่ใช่อะไรวะแม่หมัน
แม่หมันครับพร้อมใส่งานสองหมื่นก็อีกสองร้อย
สมยังไม่โหติด
สมยังไงกับบ่ติดคันติดเอามาขึ้น นี่ครับ อันนี้แม่มันเลยครับพี่น้อง ส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้ากัน เนื้อโตเต็มอายะ พร้อมใส่งาน สองหมื่นสองร้อยโทรมาเบอร์ใดครับ
เบอร์หันละ
เบอร์เดียวกันเนาะ เอาเบอร์เดียวกันครับนี่หน้าตา นี่ละพระยาไรแม่มันครับ โทรมาด่วนๆ พร้อมใส่งาน เอาไปแบ่งปันกันนี่ครับ นี่ เต็มจุรูเลยตัวนี้ เหมาะอีกตัวหนึ่งครับ